กราบนมัสการหลวงพี่ค่ะ ขอเจริญพรญาติโยม ขออภัย ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเอามาสก์ออก อ่า เราอยู่ในรายการ
คำถามโดนใจ
คำถามโดนใจขอบคุณค่ะ คำถามโดนใจค่ะ สัญญาเดิม สัญญา สัญญาเดิมมันยังอยู่กับกล้อง
อยู่กับ
<laughs> ต้องอยู่กับกล้องนะคะ อยู่กับหลวงพี่วิลาสินี ธรรมวิลาสินี ธรรมสุคนธาค่ะ เดี๋ยวเขาจะขุดหา ขุดหาคำถามมาถามหลวงแม่ นิมนต์ค่ะ
กราบนมัสการค่ะ คราวที่แล้วค่ะหลวงแม่ได้เล่าถึงครอบครัวของหลวงของหลวงแม่ก็เป็นคุณโยมปู่ก่อเกียรติค่ะได้เล่าถึงชีวิตทางการเมืองแล้วก็ชีวิตในตอนหลังจากที่ท่านวางมือทางการเมืองแล้วมาเป็นนักบวชแต่ช่วงกลางอะค่ะช่วงกลางที่ช่วงที่ท่านเป็นวัยรุ่นค่ะหลวงแม่
ค่ะ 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 ค่ะ
ชีวิตตอนวัยรุ่นของท่านเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะพ่อนะคะ นี่กำลังเล่าถึงพ่อ เขาเรียกคุณโยมปู่คือพ่อ พ่อชื่อก่อเกียรติค่ะ ชื่อเดิมเป็นชื่อคนปากใต้ชื่อเบื้อง เบื้องไม่มีความหมายหรอก แต่ว่าคุณทวดตั้งให้ด้วยเอาเสียงหนัก ลูกผู้ชายต้องเสียงหนักๆนะคะ คนปากใต้ไม่ได้ชื่อมีความหมายแบบคนภาคกลางนะคะ เอ่อ ชีวิตในวัยรุ่น เนื่อง เนื่องจากพ่อท่านเนี่ย คุณปู่เนี่ยนะคะ คุณปู่หลวงพิทักษ์เหรียญสถานเนี่ย ท่านเป็น ท่านเป็นนายอำเภอ ก็ส่งลูก ส่งลูกเรียนอย่างดีนะคะ การ การศึกษาในจังหวัดตรังขณะนั้นเนี่ย คิดว่าอาจจะยังไม่มีมหกนะคะ ก็เลยส่ง หลังจากที่ต้องส่งไปเรียนมหกที่ภูเก็ตค่ะ พ่อก็เลยไปเป็น เอ่อ นักเรียนภูเก็ต และตอนที่รัชกาลที่เจ็ดท่านเสด็จ เสด็จจังหวัดตรังในพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ ที่คุณปู่เกณฑ์คนทำ ทำถนนขึ้นไปที่น้ำตกตนปลิวนะ ตนปลิวที่กระช่องเนี่ยนะคะ คุณปู่เป็นแม่แรงในการที่รวบรวม เอ่อ ผู้คนทำถนนขึ้นไป เอ่อ พ่อก็ถูกเกณฑ์มาในฐานะที่เป็นลูกเสือจากมณฑลภูเก็ตนะคะ มา มาช่วยรับเสด็จก็มีเรื่องราวที่เคยเล่าไปแล้ว ใน ในสมัยเด็กเนี่ยนะคะ พอจากจังหวัดตรังเนี่ย ท่านก็ไปเรียนต่อที่ ที่ภูเก็ต จบ จบมหกที่ภูเก็ตนะคะ จากนั้นท่านเข้ากรุงเทพ อันนี้หลวงแม่ไม่ทราบว่าท่านใช้ connection อะไรเข้ากรุงเทพ น่าจะเป็นเพื่อนท่านนะคะ ท่านมาเรียนสวนกุหลาบ นะคะเป็นนักเรียนสวนกุหลาบเป็นนักเรียนดีเด่นแต่ไม่ใช่ดีเด่นในเรื่องการศึกษาเป็นนักเรียนดีเด่นเพื่อนฝูงรู้จักเพื่อนในสมัยเดียวกันรู้จักเพราะว่าพ่อเป็นนักกีฬาค่ะพ่อจะทำชื่อเสียงให้กับสวนกุหลาบในช่วงนั้นในยุคนั้นเนี่ยนะคะมากในเรื่องของการเล่นฟุตบอล เล่นฟุตบอลทีนี้ประวัติเล็กๆนะคะระหว่างโรงเรียนสวนกุหลาบกับโรงเรียนเทพศิรินทร์สมัยนั้นเขาจะมีการแข่งฟุตบอลกัน ที่จำได้ผู้ใหญ่จะเล่าให้ฟังนะคะเขาจะมีการร้องเพลงร้องเพลงแบบข่มกันนั้นนะคะเขียวเหลืองเทืองบาทาเป็นขี้ข้าฟ้าชมพูอะไรประมาณนี้นะคะเทพศิรินทร์อย่าโกรธหลวงแม่นะคะ <laughs> หลวงแม่ได้ยินมาอย่างนั้นแล้วก็เวลาที่ฟุตบอลเวลาที่ก็เตะบอลเข้าโกใครนะคะก็ก็จะมีการโยนโยนเสื่อโยนหมวกค่ะถอดหมวกแล้วก็โยนกันไปชายโยพอตกลงมานะคะอีกฝ่ายหนึ่งก็กระทืบ <laughs> กระทืบหมวกเป็นบรรยากาศของของนักเรียนรุ่นนั้นนะคะซึ่งพ่อได้ทำชื่อเสียงให้กับโรงเรียนสวนกุหลาบติดต่อกันสี่ปี เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นนักเรียนประเภทลุยกีฬานะคะในขณะที่น้องชายชื่อเวงนะคะน้องชายเนี่ยน่าจะเป็นพี่ชายพาเข้าสวนกุหลาบเหมือนกัน น้องชายเนี่ยได้เห็นแล้วล่ะว่าพี่เนี่ยต้องเรียนซ้ำชั้นเพราะว่าไปทุ่มเทเวลากับการกีฬานะคะน้องชายเป็นเด็กเรียนเป็นเด็กเรียนแล้วก็ทางโรงเรียนนะเขาก็จะจะจับให้น้องชายเนี่ย ลงลงฟุตบอลเพราะว่าเห็นพี่ชายเก่งนะคะเสร็จแล้วพ่อเนี่ยขอเอาไว้ขอเอาไว้ว่า เหมือนกับตัวเองเนี่ยรับใช้โรงเรียนคนเดียวแล้วก็เก็บน้องไว้เถอะให้น้อง <laughs> ให้น้องเป็นเด็กเรียนนะคะเอ่อทำให้น้องน้องสงสัยน้องจะจบก่อนพี่ด้วยซ้ำจบมแปดนะคะทั้งสองคนนะคะเรียนเจ็ดแปดที่ที่สวนกุหลาบค่ะทั้งสองคนพี่น้องค่ะเอ่อพูดถึงพูดถึงน้องชายนะคะคือคุณอาเวงสัตเสนเนี่ยก็ไปทำชื่อเสียงในกระทรวงสหกรณ์ กระทรวงสหกรณ์นะคะตอนที่ท่านก็จะไปประจำอยู่สหกรณ์ของจังหวัดต่างๆเราจะได้ไปเยี่ยมท่านที่อยุธยาที่ปราจีนบุรีนะคะในสมัยหลวงแม่เด็กๆนะนี่เล่าย้อนความไปแล้วจนในท้ายที่สุดท่านก็เป็นผู้ตรวจการไม่ใช่ผู้ตรวจการสหกรณ์จังหวัดแต่เป็นผู้ตรวจการภาค ตอนก่อนที่ท่านจะเกษียณเนี่ยนะคะท่านเป็นผู้ตรวจการภาคก็คือหมายถึงว่าดูภาพใหญ่ดูภาพใหญ่ของสหกรณ์เสร็จแล้วพอปีที่ท่านเกษียณออกมาเนี่ยนะคะปีนั้นนะคะรู้สึกว่ากระทรวงสหกรณ์เนี่ยเขาจะ merge เข้าไป อยู่กับกระทรวงเกษตรถ้าตัวหลวงแม่ถ้าหลวงแม่จำไม่ผิดขออภัยนะคะประมาณนั้นค่ะประมาณนั้นก็คุณอามีลูกห้าคนก็ยังเป็น
เกษตร
เชื้อสายสัตเสนที่ใกล้ชิดกับหลวงแม่ที่สุดเพราะว่าในบรรดาลูก ของของพี่ชายคือพระเดืองนะคะก็ลูกก็ตายหมดละลูกของคุณป้าเชื้อนี่ไม่ได้ใช้สัตเสนนะคะก็จะห่างออกไปนิดนึงแล้วเขาก็ไปอยู่ต่างประเทศกันก็ไม่ค่อยสนิทเท่ากับลูกของอาเวงซึ่งซึ่งใช้สัตเสนด้วยกันค่ะใกล้ใกล้ชิดกันมากในระหว่างพี่น้องสองคนคือเบื้องกับเวงเนี่ยนะคะหลวงแม่อยากจะพูดถึงลักษณะหนึ่งที่เป็นคุณธรรมที่อยากจะให้ให้สืบทอดสืบทอดไปในหมู่ลูกหลานก็คือเป็นพี่น้องที่รักกันมาก เป็นพี่น้องที่รักกันมากได้สมบัติร่วมกันเพราะฉะนั้นการตัดสินใจ ขายสมบัติชิ้นไหนเนี่ยนะคะไม่มีความขัดใจซึ่งกันและกันพี่ชายคือพ่อเราเนี่ย <laughs> ใช้สมบัติมากใช้มรดกปู่มากแต่น้องชายก็ไม่เคยขัดคอเพราะว่าเห็นว่า พี่ชายทำเพื่อที่จะรักษาชื่อเสียงของวงตระกูลในการลงสมัครผู้แทนนะคะ พวกเราจะเข้าใจว่าต้องใช้ทุนมากก็โชคดีว่ามีทุนที่คุณปู่ทิ้งเอาไว้ให้นะคะขายที่นาไปเป็นแปลงๆขายบ้านไปเป็นหลังๆบ้านที่เป็นถนนถนนเนี่ยตัดในสมัยคุณปู่มีชีวิตอยู่นะคะเมื่อตัดถนนเข้าสู่ตลาดเนี่ย ห้องแถวสองข้างเนี่ยเป็นของเราทั้งหมดพ่อก็ขายไปทีละห้องขายไปทีละห้องนะคะโดยที่อาเนี่ยไม่เคยขัดใจพี่ชายเลยเป็นความสองคนพี่น้องไม่รู้เขาพูดอะไรกันเวลาเขาคุยกันเขาจะคุยกันเป็นภาษาปากใต้นะคะเราเนี่ยทิ้งห่างเป็นลูกที่ทิ้งห่างจากพ่อแม่มากเพราะว่าพ่อแม่มีมีลูกอายุมากนะคะเราก็ไม่รู้แต่ว่าพี่ชายน้องชายสองคนเนี่ยเขาจะเขาจะรักกันมากและตอนที่แม่เราป่วยเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดเนี่ยนะคะอาก็มาเยี่ยมอาก็มาเยี่ยมได้เห็นภาพของของความรักของพี่น้องจนกระทั่ง แม่มาสร้างวัดที่นี่อาก็ยังมาเยี่ยมในช่วงปลายๆของของงานของท่านที่ท่านเป็นผู้ตรวจการแล้วนะคะเป็นผู้ตรวจราชการภาคของสหกรณ์แล้วนะท่านก็ยังมาเยี่ยมมาเยี่ยมในวันเสาร์อาทิตย์ค่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้วก็ในบั้นปลายชีวิตของพ่อเนี่ยที่พ่อเป็นพระนะบวชออกบวชเป็นพระสิบแปดปีอยู่วัดท่าตำหนักนะคะอาก็จะหาโอกาสมาเยี่ยมพี่ชายซื้ออาหาร ที่เข้าใจว่าที่ถูกใจถูกปากพี่ชายประมาณนั้นนะคะมาถวายพระพี่ชายจนกระทั่งมรณภาพคือเป็นภาพที่ คุณอาเสียก่อนที่พ่อจะมรณภาพนะคะคุณอาเสียหลังจากเกษียณไม่กี่ปีค่ะก็ ภาพภาพของพี่น้องที่รักกันมีความสมานสามัคคีกันไม่เคยขัดใจกันเป็นภาพที่งดงามที่มันตรึงตรึงตาตรึงใจเราในรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะที่อยากจะอยากจะรักษาตรงนี้ไว้ให้ให้ปรากฏค่ะให้ปรากฏ
แล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีการเปิดห้องษัฏเสนอย่างเป็นทางการแล้วใช่ไหมคะหลวงแม่
ค่ะ วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะคะ คือวันที่เราถวาย ถวายกฐิน มีการทอดกฐินที่วัดเราเนี่ย ไหนๆลูกหลานได้เข้ามาแล้วนะคะ ก็เลยถือโอกาสเปิดห้องษัฏเสนให้เป็นที่ระลึกถึงสำหรับสกุลษัฏเสนและให้เป็นศูนย์รวม เป็นศูนย์รวมให้เขาได้มาใช้พื้นที่ด้วยกัน ก็มีการนำกระบี่ของคุณปู่นะคะ ซึ่งกระบี่นะอยู่ที่ปักใต้แล้วก็อยู่บ้านโน้นบ้านนี้อะไรนะคะ มารวมกัน เพราะฉะนั้นในห้องนี้จะมีดาบของท่าน แล้วก็จะมีกระบี่ของท่านเป็นที่ระลึกนะคะ ก็เป็น เป็นความภาคภูมิใจ เป็นความภาคภูมิใจในการที่คุณปู่ซึ่งเป็นต้นสกุลษัฏเสนเนี่ยได้รักษาชื่อเสียง สร้างคุณธรรมให้ปรากฏในความซื่อตรง ในความจงรักภักดีต่อชาตินะคะ ปรากฏสืบทอดมาในสายเลือดของเราจนถึงปัจจุบันค่ะ
เล่าอะไรมากกว่านี้ไหมของเรื่องกระบี่
เรื่องกระบี่แล้วก็มีเรื่องกริดอีกค่ะ
เรื่องกระบี่ค่ะ
มีเรื่องกริดอีก เรื่องกริดเนี่ยอยากเล่านะ ยังไม่กริดยังไม่มาค่ะ แต่อยากเล่า เพราะว่ามันเป็นตัวตนของคุณปู่ คือกริดเนี่ยปกติแล้วกริดจะเป็นกริดชวากริดมุสลิม ซึ่งกริดเนี่ยจะ
คง
โค้งๆนะคะ แต่กริดของคุณปู่เนี่ยเขาเรียกว่ากริดชาวพุทธ เป็นกริดประจำตัวท่าน ประจำตัวท่านเลยนะคะ ในช่วงที่ท่านเป็นนายอำเภอปะเหลียน ช่วงสองสี่ สองสี่ห้าเจ็ดห้าแปดนะคะ ที่มาของกริดย้อนไปในพศสองพันสามร้อย แปดสิบเอ็ด สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด เนี่ยไม่ ไม่ใช่สมัยท่านนะคะ ก่อนสมัยท่านขึ้นไปประมาณ เจ็ดสิบ ปีนะ มันมีเรื่องว่าเจ้าเมืองปะเหลียน ตอนนั้นท่านอยู่อำเภอปะเหลียน เจ้าเมืองปะเหลียนเนี่ย มีโจรสลัดโจรหวันหมาดหลีเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นโจรสลัดมุสลิมเนี่ยเข้ามาโจมตี ไม่มีการต่อสู้ ปล่อยให้โจรสลัดเนี่ยเข้ามาเผาปะเหลียนซะราบเป็นหน้ากลองเลยนะคะ จากปะเหลียนยันไปถึงจังหวัดอำเภอเมืองตรัง ไม่มีการต่อสู้ เจ้าเมืองเนี่ยหนีพาลูกพาเมียหนีเข้าป่า เดินทางหนีหลบหนีเข้าป่าไปตั้งสองวันสองคืน มีคนบันทึกเรื่องราวอันนี้ไว้ คุณปู่เมื่อขึ้นมาเป็นนายอำเภอนะ คุณปู่มีความรู้สึกว่ามันทำไมมันไม่สู้ ทำไมมันไม่รักษาชาติบ้านเมืองนะคะ ท่านสร้างกริดประจำตัวของท่านนะคะ ที่กริดเนี่ยค่ะ ด้าม ด้ามเนี่ยทำด้วยงากำจัด เป็นรูปยักษ์ค่ะ ยักษ์นี่คือเสื้อเมือง พระเสื้อเมืองของปะเหลียนนะคะ แล้วยักษ์เนี่ยยืนกอดอกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มองดูแบบมองดูด้วยความเวทนาอาดูรนะ ว่าทำไมลูกลูกหลานชาวตรังมันไม่สู้นะคะ ความเป็นนักสู้นะมันปรากฏในสายเลือด ตั้งแต่คุณทวดแหลม หลวง เรืองฤทธิ์เดชราชรองเมืองนะคะ ตกทอดมาถึงหลวงพิทักษ์เหรียญสถาน ตกทอดไปถึงพ่อก่อเกียรติสัตเสนนะคะ ตกทอดมาถึงเรา เพราะฉะนั้น เลือดความเป็นนักสู้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่หลวงแม่นะ มันถูกถ่ายทอดลงมาอย่างน้อยที่สุดเป็น เป็นเจเนอเรชันที่สามด้วยซ้ำนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของความเป็นนักสู้ ความเป็นนักสู้น่ะเป็นอุดมการณ์นะคะ เป็นอุดมการณ์ของของตระกูลค่ะ
สำหรับห้องษัฏเสนเนี่ยหลวงแม่ก็น่าจะนำชมได้ได้ได้เรื่องราวได้ครบถ้วนแล้วนะคะแต่ว่า
ค่ะค่ะ
ลูกยังมีเห็นสิ่งของบางอย่างจะขออนุญาตเก็บไว้ถามตอนหน้าได้ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะ สำหรับห้องษัฏเสนนะคะก็ลูกหลานที่มานะคะญาติโยมที่มาก็เข้ามาชมห้องได้ค่ะในช่องเนี่ยนะคะจะเราจะทำเป็นประวัติตั้งแต่ปู่ค่ะสมัยรัชกาลที่หกคุณทวดเป็นคนสมัยรัชกาลที่ห้าได้รับพระราชทาน หลวงเรืองฤทธิ์เดชราชรองเมืองเนี่ย ของสมัยรัชกาลที่ห้านะคะต่อมาจนถึงพ่อต่อมาจนถึงอานะคะแล้วก็มีดาบแล้วก็กระบี่ของคุณปู่นะคะให้ให้ดูให้ศึกษาที่ด้ามกระบี่นะคะเป็นอักษรภาษาอะไรเนาะเราก็ไปเล็งกันนะคะเข้าใจว่าน่าจะเป็นภาษาละตินน่าจะเป็นภาษาละตินนะคะก็ให้เข้ามาดูให้เข้ามาช่วยกันศึกษานะคะแล้วก็หวังว่าเราจะได้กริดซึ่งเป็นกริดประจำตัวของคุณปู่เข้ามาอยู่ในห้องษัฏเสนซึ่งเป็นเหมือนกับพิพิธภัณฑ์เป็นที่ระลึกเป็นศูนย์รวมจิตใจของคุณความดีที่สกุลษัฏเสนได้สร้างเอาไว้นะคะตอนนี้นำชมห้องนี้เพียงเท่านี้นะคะกลับไปที่น้องเนนน้องเนนหมดคำถามแล้วสำหรับช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราได้เจอกันพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ